สวัสดีครับผมวันนี้มาทำการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ออโต้ แบบเปิดอ่างเกียร์นะครับผม แล้วก็พร้อมด้วยน้ำมัน เครื่องนะครับ วันนี้เป็นรถ Honda Civic เอฟ เค นะครับผม โอเคครับมาดูกันนะครับ ข้างในครับ ตอนนี้ได้เปิดอ่างเกียร์แล้วนะครับ นี่คืออ่างเกียร์นะครับผม สมองเกียร์นะครับเป็นมาบอดี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกรองเกียร์กัน ครับผมนี่คือกรองเกียร์ตัวเก่านะครับ กรองน้ำมันเกียร์ ตัวในนะครับผม ส่วนนี้อ่างเกียร์นะครับ นี่คือกรองเกียร์ตัวใหม่นะครับ ครับผม มาดูอ่างเกียร์กันนะครับผมว่ามีตะกอนโคลนไหม เศษพาดคัด เศษ เฟืองไม่มีนะครับมีแต่ตะกอนโคลน นะครับผม Honda แม่เหล็กจะถอดไม่ได้นะครับจะติดอยู่กับอ่างครับผม ดำใช้ได้ครับครับ มือมือจิก เจ็ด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 เออมันเลยลิ้น โอเค ครับผมตัวนี้ครับจะเป็นกรองเกียร์ตัวนอกนะครับของ Honda เกียร์ ซี วี ที นะครับผมนี่กรองเกียร์ครับ รอบนี้คือของใหม่ครับ ตอนนี้กรองตัวใหม่ใส่เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาทำการประกอบกันครับผม ตอนนี้กรองเกียร์ตัวล่างใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาประกอบกันนะครับผม